ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ลูกน้องมาลาออก เขาเดินเข้ามาในห้องทำงานผม แล้วเขาก็บอกว่าผมขอลาออก แต่ก่อนผมจะออก ผมขอบอกพี่ไว้เลยนะ ไม่มีใครชอบพี่หรอก โอ้โห ผมก็เลยบอกน้องนั่งลงก่อน <laughs> นั่งลงก่อนนะ แล้วผมก็บอกเขาว่า ผมไม่ได้ถูกจ้างมาให้ใครชอบ ผมถูกจ้างมาให้สร้างความสำเร็จ และผมก็ไม่มีเวลามานั่งเอาใจใครให้เขาชอบผม งานของผมคือทำงานและสร้างความสำเร็จให้ได้ตามเป้าหมาย เพราะฉะนั้นถ้าคนทั้งบริษัทจะไม่ชอบผมอะแต่ผมได้งานตามเป้าหมาย แต่ถ้าวันนี้ทุกคนในบริษัทชอบผมหมดเลย รักผมทุกคนเลย แต่ผมไม่ได้งานตามเป้าหมาย ไม่ได้ความสำเร็จตามเป้าหมาย คิดว่าผมจะได้ไปต่อไหมเพราะฉะนั้นในตำแหน่งงานระดับสูงขึ้นไปอ่ะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใครรักใครชอบ มันถูกออกแบบมาให้ควบคุมและทำงานให้ได้ความสำเร็จตามเป้าหมาย เท่านั้น ผมใช้คำว่าเท่านั้น ถ้าทำได้ได้ไปต่อ ถ้าทำไม่ได้ก็แยกย้าย